ถังโรยปุ๋ยธรรมดาเรามาดัดแปลงติดท้ายรถไถเพื่อใช้โรยปุ๋ยระหว่างไถ ร่องยูคานะครับ อันนี้เป็นตัวจ่ายปุ๋ยฮะที่ติดมากับเครื่อง เป็นไก บีบเปิด ปล่อยปิดครับ อันนี้เรามาดัดแปลงใส่ ตัวเปิดไฟฟ้าครับ เวลาปรับปริมาณให้ลงมากลงน้อยคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เวลาปุ๋ยไหลลงมา กระแทกนี่ก็จะทำให้ปุ๋ยบานออกครับ นี่นะครับติดตั้งตัวปิดเปิดไฟฟ้าแล้วครับ ใช้หนังยางผูกเอาจะได้ปรับได้ ช่องทางที่ปุ๋ยลงสามารถลงได้2ทางแต่เรา ใช้ช่องเดียวครับอันนี้อุดไว้เวลาปุ๋ยลงมาปะทะนี่ปุ๋ยจะสาดลงกระจายลงหน้าผานครับ และตอนนี้ผานก็ไถกบครับถังนี้ประมาณครึ่งกระสอบครับ อันนี้ผูกพยุงไว้เฉยๆเพราะมีน้ำหนัก เดี๋ยวมาดูการทำงานกันนะครับ กดเดินหน้าติด ปล่อยดับ กดถอยหลังติดปล่อยดับนี่นะครับ อันนี้สายแบตแบบนี้ครับต่อแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ครับกด ปิด เปิด ปิด เปิด ปิดอันนี้ปิด เปิด ปิด เปิด แล้วเวลาปรับปริมาณปุ๋ยก็ปรับที่ตัวท้ายนี่ฮะ ตะกี้สีขาวครับ นี่นะครับการทำงานของสวิตช์ปิดเปิด เปิดเห็นไหมครับ ปิด นี่ครับดูกันไปเปิด ปิด เห็นไหมครับตัวนี้จะทำให้ปุ๋ยบานกระจายนะฮะ ครับ อันนี้สำหรับทำงานคนเดียวครับ เราก็เอาปุ๋ยมาทิ้งไว้หัวแปลงเราก็บรรทุกติดไป1กระสอบก็ได้ แต่เนี่ยแถวหนึ่งประมาณ500เมตรผมวิ่งไปกลับหมด1ถังครึ่งกระสอบพอดีฮะ เนี่ยครับแล้วตอนนี้ ปุ๋ยมันลงหน้าผานตอนนี้ก็กบไปในตัว กดเปิด ปล่อยดับกดปิดปล่อยดับนะครับ เปิด ปิด เปิด ประมาณนี้ครับนี่หญ้าก็ไม่ลงมาก ยูคาสูงกว่าปลายเท่ารถไถแล้วนะครับ ยูคาตอยังไม่ครบปีนะครับ เนี่ยครับงานออกมาครับก็กบปุ๋ยดีนะฮะผมจะไถรอบเดียวนะครับไม่ไถสองรอบ ก็คือ มันสิ้นเปลืองเปล่าครับไถสองรอบเดี๋ยวเนี่ยผมไถไว้อย่างนี้ใช่ไหมมันก็พอเตียนแล้วเดี๋ยวอีกสักประมาณ2 เดือน3 เดือนผมก็จะมาไถ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตลบเข้าฝั่งนี้ครับ มันจะได้ประหยัดค่าน้ำมันในการไถไปนะ และยูคานี่เราจะยังไม่แต่งกิ่งนะครับให้กิ่งมันคุมหญ้าแต่จริงๆถ้าผมยังไม่ใส่ปุ๋ยนี่ผมจะยังไม่ไถนะครับเห็นไหมแปลงก็จะไม่รกเท่าไหร่ไถไปปีเดียวเดียวแต่พอดีผมใส่ปุ๋ยครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วก็รื้อออกมาล้างเก็บครับ ไว้ฤดูกาลหน้า ถ้าจะใช้ก็นำไปติดตั้งใหม่ครับ นี่สวิตช์ แบตเครื่องพ่นยาได้ครับ ท่อกระจายปุ๋ย แทงปุ๋ยครับ นี่ชุดวาล์วครับอันนี้ชุดหัวจ่ายปุ๋ยครับนี่ เป็นระบบไฟฟ้าครับ เพียงแต่รถไถเราจะติดตั้งตัวนี้ทำจากไม้หรือจากเหล็กก็ได้ครับไม้ดีกว่าครับจะยืดหยุ่นกว่า แล้วก็เจาะรูท่อผ่าน พอเรารื้อออกรถไถก็ใช้งานได้ปกติครับ ฤดูกาลหน้าถ้าจะใช้ก็ติดตั้งใหม่ครับ ถอดแค่น็อตเบอร์14 1 2 3 4 ตัวก็ดึงออกมาครับ ในส่วนตัวนี้ก็แค่ผูกไว้กับตัวนี้ฮะ ที่เราใช้เหล็กอ่อนๆนี่คือให้หัวจ่ายปุ๋ยมันขยับตัวเขย่าให้ปุ๋ยลงจะได้ไม่ค่อยมีปัญหาติด แต่ระวังปุ๋ยที่เป็นก้อนนะครับจะทำให้ปุ๋ยติด ที่ลิ้นหัวจ่ายได้ฮะ